ท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่วัดศรีสุวรรณนะครับ ถนนวัวลายอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างครับปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสองครับ นี่ครับหรือที่รู้จักก็เป็นวัดเงินครับ นี่ก็ช่วงปิดปรับปรุงครับช่วงนี้ จะมีการก่อสร้างนะบริเวณด้านหน้าผมเนี่ยครับต่อเติม ซ่อมแซมบำรุงนะตรงนี้ก็เขียนว่านี่ครับ กำลังปรับภูมิทัศน์ขออภัยในความไม่สะดวก โปรดระวังอันตรายครับบริเวณด้านหน้าผมนี่เนาะ ก็คือเสียงจะแหบๆหน่อยครับพอดีใส่แมสนะ ก็เสียงก็ คึมๆหน่อยนะครับนี่ด้านหน้าผมเนี่ยครับท่านผู้ชม เนาะ วิหารเนาะที่ทำด้วยเงินนะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชม ภาพและบรรยากาศด้านในนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะแพนภาพไปเรื่อยๆครับกับการมาเที่ยววัดศรีสุวรรณเนาะหรือเขาเรียกว่า วัดเงินนะ ที่เขารู้จักกันเนาะท่านผู้ชมประมาณนี้ครับนี่นะ บรรยากาศโดยรอบๆนะผมแพนภาพไปเรื่อยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าพระอุโบสถแล้วครับก็จะมีป้ายบอกเนาะ ก็คือสุภาพสตรีห้ามเข้าครับท่านผู้ชมก็เขาจะปิดเนาะล็อกประตูไว้นะเราไม่สามารถจะเข้าไปถ่ายภาพและบรรยากาศด้านในได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะแผนภาพไปแล้วรอบเนาะของพระอุโบสถเงินกันนะครับกับ อยู่ที่วัดศรีสุวรรณนะ อยู่เชียงใหม่ครับผมวันนี้นะนี่ครับก็จะมีอนุสาวรีย์นะ พระเจ้าตากสินมหาราชครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น อนุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชครับผม นี่ก็คือภาพและบรรยากาศครับโดยรอบๆเนาะก็จะเป็นการ ปรับปรุงนะซ่อมแซมต่อเติมครับบริเวณตรงนี้นะก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับแต่ก็ ถามทางหลวงพ่อหลวงพ่อว่าโอเคเยี่ยมชมได้อะไรอย่างเงี้ยจะมีบางจุดที่เปิดให้เข้าไปชมแล้วก็บางจุดที่ยังปิดปรับปรุงอยู่ครับท่านผู้ชมท่านใดว่างๆก็ลองแวะมาเที่ยวกันครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมกับวันนี้เนาะ โอ กิ๊ฟ Channel อากาศ ค่อนข้างจะดีครับวันนี้ขี่มาเมื่อกี้ฝนยัง ครึ้มๆอยู่เลยครับก็จะมีลงเม็ดบ้างนะเดี๋ยวไงผมจะแผนภาพไปเรื่อยเนาะกับการมาเที่ยววัดศรีสุวรรณครับวันนี้นะ จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ท่านผู้ชมเป็นอีกไฮไลท์จุดหนึ่งนะก็คือจะมีตาประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดขึ้นมาด้วยครับ ขึ้นมาประดับใน พระอุโบสถหลังนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่เนาะก็จะมีนี่ครับอุดรนะอ่างทองครับก็จะมีหนองคายเนาะนี่ครับท่านผู้ชม สระบุรีครับน่าจะครบทุกจังหวัดของประเทศไทยเรานะครับเนาะก็จะมีนู่นด้านบนก็มีอุบลนะครับ มีอำนาจเจริญเนาะหนองบัวครับนี่ครับ เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะครับนี่เนาะเป็นตานะของแต่ละจังหวัดครับ เยอะมากครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับเมืองเลยเนาะ นี่ครับก็จะมีสงขลาครับเป็นตรงนี้นะ แม่ฮ่องสอนก็มีครับนี่ครับทุกจังหวัดเลยครับภูเก็ตก็มีครับตรงนี้ เป็นเงินทั้งหลังเลยนะครับ สำหรับพระอุโบสถแห่งนี้เนาะ นี่ครับลวดลายครับงดงามมาก ทำด้วยเงินครับ นี่ครับ สวยงามมากครับเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะที่ใครมาเที่ยวเชียงใหม่นี่ครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม คือประตูจะล็อกไว้นะครับท่านผู้ชมเราไม่สามารถจะเข้าไปในพระอุโบสถได้นะครับ ก็คือ นี่ครับด้านข้างเนาะก็จะแบบ สวยงามมากครับ ประดับประดา ด้วยเงินเนาะแกะสลักครับนี่เนาะจะมี รอเก้าของเราด้วยนะครับ เหมือนเป็น ตังเนาะธนบัตรครับใบพันเนาะ <laughs> นี่ครับ เนาะนี่ครับ ภาพนี้สวยงามมากครับไม่ไม่เชิงว่าภาพนะเป็นเป็นศิลปะเนาะ ศิลปะเงินครับก็คือเป็น แนวแนวนูนไหมจากประมาณนี้เนาะ นี่ครับเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมกับการมาเที่ยววัดศรีสุวรรณนะโอ้ วัด เงินนั่นเองครับช่วงนี้เขาปรับปรุงอยู่ครับแต่ก็เปิดให้พวกเราเข้ามาเที่ยวชมได้ครับไหว้สักการะนะ พระได้ ว่าไงกิ๊บ
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดปีวัดเนี่ย
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะ
ใช่แล้ว แล้วก็ ตรงวัดเงินเนี่ยจะมีประเทศเอ้ยไม่ใช่แต่ละจังหวัดอะที่ว่า
เป็นสัญลักษณ์
เออเป็นสัญลักษณ์แต่ละจังหวัดที่ว่าเขาประทับตราไว้อะ ทำแกะสลักไว้
ก็เป็นวัดไม่ค่อยใหญ่นะอยู่กลางเมืองของเชียงใหม่เลยนะ
จะมีที่พระเคยเล่าให้ฟังมีห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยแหละที่ว่าเป็นวัดมีสวนดอก มีวัดสวนดอกมีวัดวัดวัดเนี้ยแล้วก็อีกวัดหนึ่งวัดอะไรจำไม่ได้
อืมคุยกับทางหลวงพ่อนะ
เออ
วันนี้ก็คือวิหารอีกหนึ่งนะเราก็คือไม่ได้มีแค่ ตัวพระอุโบสถที่ทำด้วยเงินนะครับท่านผู้ชมก็จะมี สถาปัตยกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ
มีวิสาหกิจชุมชนภูมิปัญญาประชารัฐด้วย
นี่ครับเนาะก็จะมี
ชุมชนวัด
วิสาหกิจด้วยนะตรงนี้เนาะ ชุมชนครับภูมิปัญญา ประชารัฐครับชุมชนวัดศรีสุวรรณจังหวัดเชียงใหม่ครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมภาพและบรรยากาศว่าเขาทำอะไรไปบ้างเนาะอาจจะเกี่ยวกับเครื่องเงินอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู นี่ครับท่านผู้ชมเป็นเครื่องเงินจริงๆด้วยครับ เนาะนี่ครับ เครื่องเงินแท้เลยครับท่านผู้ชม นี่เนาะ
กัน
ก็จะมีราคาบอกอยู่ครับเนาะ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองมาติดต่อทางวัดดูได้ครับสอบถามราคาได้ครับ นะ ก็จะมีแหวนนะ มีกระเป๋าครับมีช้อนมีอะไรเยอะแยะครับหลากหลายครับท่านผู้ชม
พอแล้ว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 
นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมีป้ายบอกตลอดเนาะกำลังปรับภูมิทัศน์ครับขออภัยในความไม่สะดวก
นี่นอน
โปรดระวังอันตรายครับ ช่วงนี้นี่ครับ ข้างหน้าผมนี้น่าจะเป็นโรงเรียนเนาะกิ๊บ
โรงเรียน
นี่ครับโรงเรียนนะกศนนะ ตำบล หายหายไหมหายยาเนาะ
อืม
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะ
ตลาดชุมชน
นี่ครับ พอข้างหน้าผมนี้ก็จะเป็นป้ายเนาะตลาดชุมชน ตลาดชุมชนวัดศรีสุวรรณครับเนาะ
ศรีสุพรรณ
ศรีสุพรรณ
จุ๊บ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 
ก็คือศรีสุพรรณเนาะผมก็ศรีสุวรรณเนาะถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมตั้งแต่แรกด้วยนะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับ
สวยจังเลยดูสิสวยจังเลย สวยจังเลย มาเข้าไปดูสิ ลองขึ้น โจร
ก็จบไปเนาะสำหรับทริปมาเที่ยววัดศรีสุพรรณนะครับท่านผู้ชมก็ตอนแรกผมพูดว่าวัดศรีสุวรรณนะก็ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับผม นะ โอเคเป็นยังไงบ้างครับภาพและบรรยากาศนะที่ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันในวันนี้นะ วัดศรีสุพรรณนะ จังหวัดเชียงใหม่ครับผมนี่นะ ภาพโดยรวมๆนะครับท่านผู้ชมเป็น วัดไม่ค่อยใหญ่นะแต่เต็มไปด้วยศิลปะ เกี่ยวกับเครื่องเงินนี่เยอะมากนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็พาท่านผู้ชมไปดูแล้วในการแกะสลักเงินนะ ก็จะมีช่างมีอะไรประจำอยู่ครับบริเวณณตรงนั้นนะ นี่ครับภาพเนาะตรงนี้ก็จะมีร้านค้านะ นี่ครับข้างหน้าช่วงนี้ก็จะเป็นการ ปรับปรุงนะแต่ก็ยังเปิดให้ นักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปเข้ามาเยี่ยมชมไหว้สักการะได้ครับผมแต่ก็คือ ข้างในพระอุโบสถเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดพูดจา ไม่สุภาพหรือสื่อสารทำให้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับก็คือผมขอรับน้อม สิ่งที่ผิดพลาดไว้คนเดียวละกันนะคำพูดที่บางทีสื่อสารไม่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยครับผม
นี่คือ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ด้านในพระอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับผม นะ นี่ครับแล้วผมยังไงผมจะแผนภาพเรื่อยนะภาพและบรรยากาศนะครับ ผมนี่เหมือนจะมีการทำพิธี อะไรสักอย่างนะครับเนาะ สะเดาะเคราะห์หรือบวงสรวงอะไรสักอย่างเนาะ นี่ครับนี่ก็คือข้างในพระอุโบสถนะครับผม สวยงามไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยจะมี ศิลปะเครื่องเงินนะบริเวณข้างๆครับก็จะมีเนาะแกะสลักนี่ครับผม ชื่อที่หนึ่งที่เขารู้จักก็คือวัดเงินนะเชียงใหม่ครับผม ก็ โอเคประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม โอเคครับก็จบไปสำหรับคลิปในวันนี้เนาะโอกิ๊ฟ Channel กับการมาเที่ยววัดศรีสุ
พัน
พรรณครับเนาะไม่ใช่ศรีสุวรรณนะ ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษจริงๆครับ ก็เป็นยังไงนะ ก็ นี่ครับบรรยากาศรวมๆที่ผมพามาเที่ยวนะ ก็โอเคครับผม ก็ขอฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม โอ กิ๊ฟ Channel ด้วยครับผมอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราเนาะ พูด <laughs> พูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ที่ไหนยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ใน โอกาสหน้าครับผม